เวียดนามยังไม่เห็นด้วย บอกกัมพูชาหน้าเลือดเกินไป ถ้าเรียกเงินค่าลิขสิทธิ์ซีเกมสุดแพงกับไทยถึง ยี่สิบแปด ล้าน ยังคงเป็นกระแสที่พูดถึงกันทั่วอาเซียน สำหรับประเด็นการเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกม โดยกัมพูชาตั้งราคาสำหรับประเทศไทยแพงที่สุดในอาเซียน อยู่ที่ แปดแสน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท ทำเอาทั้งอาเซียนแห่คอมเมนต์ใส่เขมร เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีชาติใดทำมาก่อน ล่าสุดสื่อชื่อดังในเวียดนาม ได้มีการรายงานข่าวถึงประเด็นดังกล่าว ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาทที่ไทยต้องจ่าย หากอยากดูการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกม แน่นอนว่าสูงกว่าคราวก่อน ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง แปดสิบ เท่า เพราะมีค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราว สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งไม่รู้ว่ามีความพิเศษเหนือกว่าซีเกมครั้งก่อนหรือไม่ แต่ตัวแทนของกกทยืนยันจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์หากกัมพูชาไม่ลดราคา ภายหลังจากสื่อเวียดนามรายงานข่าวดังกล่าว ทำเอาชาวเวียดนามตกใจกันไม่น้อย และคาดไม่ถึงว่ากัมพูชาจะได้เก็บเงินมหาศาลขนาดนี้ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร โดยบอกว่านี่ซีเกมในอาเซียน หรือทัวร์นาเมนต์ระดับโลกถึงเรียกเงินมากขนาดนี้ คงต้องปล่อยให้กัมพูชาดูคนเดียว ต่อมาบอกว่าไปที่เว็บไซต์พนันของกัมพูชาเผื่อเขาให้ดูฟรี พี่น้องชาวไทยเรียนภาษาเวียดนามด่วนเลยนะ แล้วมาดูฟรีกับเราดีกว่า ชาวเวียดอีกคนเผยว่ามันต้องเป็นราคาที่รับได้ เพราะคุณภาพถ่ายทอดใช่ว่าจะดี ถ้าเวียดนามเจอแบบนี้คงไม่ดู เพราะไม่ดูก็ไม่ตายเหมือนกัน เชื่อว่าราคาน่าจะลดนาทีสุดท้าย และยังบอกต่อไปอีกว่าเลิกซื้อมันได้แล้ว ทำตัวเหมือนประเทศตัวเองรวย ราคาสูงเกินไปแบบนี้ให้เขมรดูคนเดียวเถอะ ชาวเวียดนามอีกคนคอมเมนต์ว่ากัมพูชายากจนกว่าไทยอยู่แล้ว เลยขอขายราคาแพงๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องดูทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะประเทศเจ้าภาพบิดเบือนจิตวิญญาณของความเป็นกีฬา ดังนั้นจึงไม่มีอะไรน่าดึงดูดให้ดูเลย เพื่อนๆชาวไทย มาดูช่องเวียดนามกับเราดีกว่า อีกคนบอกว่าอาจจะเป็นเกมทางการตลาด พอใกล้ถึงเวลาเปิดงาน ราคาก็จะกลับสู่ปกติ คนเวียดนามยังให้ความเห็นอีกว่าไม่ต้องไปดูหรอก เก็บเงินไว้ดูแลคนจนในประเทศดีกว่าเยอะ คนในอาเซียนทั้งหมดกำลังคว่ำบาตรเขมร ปล่อยให้เขาเล่นคนเดียว หรือคุณภาพโทรทัศน์ของพวกเขาต้องดีกว่าเวียดนามเป็นพันเท่าแน่ๆ เจ้าภาพกัมพูชาต้องการแก้แค้น คดีเรื่องกุน ขแมร์คือต้นแบบของมวยไทยแน่นอน เขมรคงคิดว่าตัวเองเป็นเสือ แต่ที่จริงแล้วเป็นแค่ลูกแมว แม้การแข่งขันจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ก็รู้ว่าเจ้าภาพจะคว้าเหรียญทองได้มากที่สุด สยองขวัญอาเซียนจริงๆ หลังจากจบงานก็ยืมเงินเวียดนามเหมือนเมื่อก่อนอีกตามเคย ต่อมาบอกว่าไม่เพียงเขมรจะเกลียดแค่เวียดนาม แต่ดูเหมือนเกลียดประเทศไทยมากกว่าอีก คนเหล่านี้ช่างหยาบคายขึ้นทุกวัน พยายามที่จะเรียกร้องและยึดแผ่นดินของประเทศไทยกับเวียดนามอยู่เสมอ สุดท้ายบอกว่ากัมพูชายกเลิกกีฬาหลายชนิดออกไป ความไม่โปร่งใสมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ นักกีฬาเจ้าภาพทุกคนคงจะปลาบปลื้มกับเหรียญรางวัลสุดๆ กัมพูชาทำให้เราเปลี่ยนจากความหวังไปสู่ความสิ้นหวัง ทางด้านเจ้าภาพกัมพูชามีความเคลื่อนไหวล่าสุด โดยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่โรงแรมโซกา กรุงพนมเปญ นายวัฒน์จำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม และอาเซียนพาราเกม พร้อมสื่อในประเทศและต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อย สำนัก กล่าวว่าจนถึงขณะนี้ กระบวนการขายลิขสิทธิ์การออกอากาศซีเกม เดินทางไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กล่าวคือสถานีโทรทัศน์ต่างประเทศรวมทั้งหมด สี่ ชาติ ได้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประกอบด้วยมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม บวกกับกัมพูชา ซึ่งมีทีวีกีฬา ซี เอส ที วี เป็นผู้เผยแพร่ลิขสิทธิ์ร่วมกับกรมโทรทัศน์แห่งชาติกัมพูชา โดยในประเทศของเราไม่กระทบงบประมาณส่วนใดเลย เราผลิตและจัดถ่ายทอดฟรี เราขายสิทธิ์ให้เฉพาะต่างประเทศ เขาซื้อสิทธิ์จากเราเพื่อดำเนินการต่อให้กับประชาชนของเขา และยังกล่าวต่อไปอีกว่า เราขายความเป็นกัมพูชาให้ชาวโลกได้เห็น ผ่านมหกรรมกีฬาซีเกม ให้ทั่วโลกเห็นถึงศักยภาพของกัมพูชา วัฒนธรรม ศักยภาพการท่องเที่ยว ศักยภาพเศรษฐกิจ และเป็นการแสดงให้เห็นว่า ชาวกัมพูชาเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมสูง และเรียกร้องให้สื่อทั้งหมดนำเสนอศักยภาพทุกด้านของกัมพูชา เพื่อช่วยส่งเสริมในเชิงบวก ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ